นี่แหละ แต่อันนี้น่าจะไม่ได้ไม่ได้เลยแหละรูมันใหญ่ อันนี้อะไรครับเบอร์เกอร์ ให้หลานสาวแทนเลย <laughs> ขอบคุณครับแม่แนนครับ เนี่ยถ้าถ้าเป็นในที่หักปักปักเงี้ยได้อยู่แม่แนน
ป้าคนนี้จะเอาไปให้ป้องแปง
พอไปวะ
หิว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  ข้าวเดียว ซื้อตะขอน้ำเจ้า
เอาเลยเปาอยู่นี่ด้วยเปาอย่าดื้อนะกล้องนะเปา เดี๋ยวมันนี่ก็ได้มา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  มา มามา กินนะครับผม ละมุดน้องไม่กินนะครับ นี่คอยดูนะเวลาผมบอกว่าไม่กินอ่ะเดี๋ยวป้อนดูน้องจะกินให้ดู อืม มาแนนคอยดูนะครับนี่ผมบอกว่าไม่ไม่กินนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเขาจะกินอ่าเปล่าอ่ะกินไหมอ่ะ อ่าอ่าอ่าอ่ะกิน อ่าไม่กินไม่กินเลยครับแน่นอนแล้วไม่กิน ไม่กินชัวร์ ละมุดไม่หวานอ่ะสิหวานครับพ่อต้นเดี๋ยวผม หวานหวาน อืมหวานมาก อืม ไม่กินนะครับ สมัยแต่ก่อน ขึ้นซื้อมาเป็นถุงแล้วก็นั่งโดยสารอ่ะกว่าจะถึงบ้านหอมหอมนี่ อ่ะเปาอ่ะลองไหมอ่ะเปาไม่กินนะอ่ะลองไหมอ่ะ อ่ะเปาอ่ะ อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาเมินเมินเมิน ถอย ถอย เอาไผ่แกโป้งนี่ทุ่งเอาไผ่ ปะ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  ดูดู ดูจะเอาอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเมื่อกี้ไม่กินไม่จะกินเหรอ กินกล้วยไหม กล้วยอีกไหมเปล่า ถอยมาถอยมา ถอยมา มามา กล้วยก็ไม่กินนะครับ อิ่มแล้วมั้ง เอาเดินไปไหนจะไล่ไก่บ่เอาไป ไปเลย เอาไปจริงแล้วเฮ้ยมามานี่มามา มานี่มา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  มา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  ติดคลิปด้วยเดี๋ยวก็กินยังเลือก ไม่กินนะครับแม่ค้าอดได้ขายเลยนะครับผม เสียใจกับแม่ค้าด้วยนะครับผม
ไม่ต้องเอามาเด้อองุ่น โอ้ละมุด องุ่นกินองุ่น อ่ะ
เหลืองุ่นดูจิโดทุเลยนี่ตะกร้าเลย ไปองุ่นองุ่นมีองุ่นอีกอ่ะมา
อ่ะองุ่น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 
วันนี้ไม่กินพรุ่งนี้ก็กินเชื่อสิ <laughs> แม่ค้าอยากขายครับแม่ค้าอยากขาย
เดี๋ยวไปให้ปองแปงกิน
แม่ค้าอยากขายครับแม่ค้าอยากขาย ไม่แน่นแม่ค้าอยากขายเรา เราขายให้ไม่แน่นแล้วนั่น
โอ้ย นี่กินอะไรแอปเปิ้ลอะไรนะนี่แอปเปิ้ลอะไรเปล่า แอปเปิ้ลสีแดงๆนี่นะแอปเปิ้ลอะไรนี่
อย่าบอกว่าไม่ต้องเอามา ก็หมดเลย
ตาตีนี่แอปเปิ้ลนี่สิ
ให้กินองุ่นก่อนใจเย็นโอ้ยเลยไหมเออกินหมดทีละอย่างละอย่างก่อนไหมเอ่ย
พ่อที่ นี่ให้กินของแพงได้ไปยัง เนี่ยแอปเปิ้ลอะไรเนี่ย ลูกหนึ่งตั้งยี่สิบบาท
เอาพวงหนึ่งแล้วไม่แน่นอู้ แน่นหกหมดแล้วเปล่า
ลืมแล้ว ทำไมอีกอย่างเลยงดเลยงด อืม อร่อยจริงด้วย
ราคาเหยียบอะไรเปล่า เหยียบแอปเปิ้ล
อืม ไหนพี่
ไม่เชื่อนะในคอยนะไป
หืม สวยนะ
ถ้วย แล้วก็เบคอน เบคอนมาหลายๆกล่องนะ
อันไหน
เบคอนนะที่จุดยุงนะอันนี้มันมันยังไงหรอกมันมันเหี่ยวลงยังไงมั้ง
มันมียากันยุงอันม้วนใหญ่ๆไหม
เปิดเลย
อยู่เพื่อนผุน แม่ก็ส่งมาน่ะ
ก็นั่นแหละนี่แหละ
อันนี้มันสีชมพูมันถึงตอนมันเขียว
บอกไปดูอ่ะเออไปดูไป
เออ
จานสเตนเลสด้วย
จานสเตนเลสเอาเป็นจานมาเป็นถ้วยมันวะ
เออเป็นจาน
เดี๋ยวสิเอาตัวนั้นมา
อันนี้แหละอันเดียวกัน อันเดียวกันว่าอันเดียวกัน ยากันยุง
ใช่บ่
อืม มัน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 จุดไปได้แป๊บหนึ่งอ่ะแล้วมันก็ดับ
มันขดใหญ่ๆนะนะ
เออมันมันพอเวลาสักพักหนึ่งแล้วมันจะย้วยลงเลยนะมันไม่ได้แข็งตลอดเลยมันจะย้วย มันจะอ่อนลง ไม่เป็นไรไม่รู้ แล้วมันจุดก็ไม่ค่อยอยากจะติดด้วยติดแล้วก็มัน มันไม่ไหม้ไปต่อนะ ต่อไปเมนูเด็ดของเรานะครับผมแอปเปิลอะไรนะนี่ คอยดูคอยดูแอปเปิลนี่ได้จะกินไหม แม่ค้าจะได้ขายไหมนี่ เปาขึ้นอยู่กับน้องเปาเปานะครับผม เปามานี่เปาจะได้แต่ลูกไก่มานี่มามา ไก่ก็เยอะนะไก่นี่ แอปสวยนี่นะครับผมแอปเปิลนะครับผม คอยดูนะครับจะกินไหมครับแม่ค้าจะได้ขายไหมครับผม ขึ้นอยู่กับน้องเปาเปาแล้วนะครับผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ถอยเปาถอยถอยถอยมามา อ่าถอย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 ไปก่อนถอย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  มานี่มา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  มา ขอดูนะครับจะกินไหม โอ้กินครับดีใจกับแม่ค้าด้วยนะครับผมคุณได้ไปต่อ อ่าดีใจกับแม่ค้าด้วยนะครับผมคุณได้ไปต่อนะครับแม่ค้า เปล่าอ่ะ อ่ะเนี่ย ฮะไม่กินแล้วครับไปแล้วไปแล้วกินแค่สองชิ้น ไปถูหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูคอยดู แม่ค้าจะได้ขายไหมเนี่ยตาตีนั่นร้าน เมียนะโอ้ก็ ช่วยไม่ได้ครับก็แล้วแต่เขาครับเขากินก็คือกินครับไม่กินก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมก็แล้วแต่น้องเปาๆนะครับผมถ้ากินก็แม่ค้าก็ได้ขายนะครับผมไม่ได้กินไม่กินก็แม่ค้าก็ไม่ได้ขายนะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับน้องเปาๆนะครับผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมครับถ้าน้องเปาๆกินก็แม่ค้าก็ได้ขายนะครับผมถ้าน้องเปาๆไม่กินก็แม่ค้าก็ไม่ได้ขายนะครับผมเปามานี่มามามาช่วยแม่ก่อนเร็ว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  มาช่วยแม่มา เร็ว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 ถอยถอย มา เปาเปาเมินนะครับเปาเปาเมินแอปเปิลนะครับผม ไข่เยอะด้วยเลย มานี่มาเปามามามาช่วยแม่ขายของหน่อยเร็ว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 ช่วยแม่ขายของหน่อยเร็วเร็ว อ่า ไม่กิน <laughs> ไม่กินนะครับผมไม่กินนะผมช่วยไม่ได้นะครับผมไม่กิน ไม่กินโอ้โหของแพงซะด้วยไม่กินเปาเอ้ย กินเหลือกินล้นนะครับคุณหนูเปาเปา เปาเปาช่วยแม่หน่อยลูก แต่ซดอันนู้นดูองุ่นกินองุ่นนะครับ เก็บองุ่นกินแล้ว เปล่านี่สวยด้วยนะนี่ เขาเรียกแอปเปิลอะไรนี่ สวยด้วยนะครับนี่ รสชาติเป็นไงเนี่ยต้องกินดูก่อน รสชาติก็เหมือนแอปเปิลทั่วไปแหละ แต่นี่จะออกเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้มันจะออกเปรี้ยวหน่อยนะ รสชาติก็เหมือนแอปเปิลทั่วไปอ่ะ มันเปรี้ยวนิดนึง ไม่กินครับโยนละโยนทิ้งละ มาติดกิ๊บมาไหมก่อน เอา ยุงกัดไหมเปา ยุงกัดครับผมยุงเยอะเหมือนกันนะครับผม ยุงกัด นี่ขนาดยังไม่ค่ำนะครับผมขนาดกลางวันอ่ะยังมีเลย เดี๋ยววันนี้ต้องจุดยากันยุงแต่หัววันแล้ว ป่ะป่ะหมดแล้วมาไม่มีอะไรกินแล้ว มีอยู่นะของกินเยอะแยะแต่ไม่กินนะครับผม คัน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 มากาวมาช่วยกาวมา บุมจุดยางกันยุงก่อนค่อยไปบุม จุดยางกันยุงก่อนจุดยางกันยุงแต่วันเลยวันนี้ เฮ้ยมา มามามา มา เล่น มายกเย็นแถวเลย
ยัน
ฮะ
ยัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามอัน สี่
ตามจุดเลยป่ะ
ฮะ
ตามจุดเลยป่ะ
จุดไทเทียน แต่จุดยังไงก็ได้แล้วแต่เองจุดเลย
ไม่ว่ามาตามขวดเลยใช่ไหม
เออ จ้า อ้าวฉีกแล้ว
หน่วยยังว่าหน่วยละมุด
เดี๋ยวไปกินได้จัง
ใส่บาตรพอดีต้องอุ่น
เออใส่บาตรจะแน่เขาแกะอุ่นเลย
โอ้เขาแจะบวบแล้ว
ของทำหนังเลยพ่อผัก
แอปเปิลใส่ดีกว่า